แต่งคมนะครับ เปิดคมนะครับเปิดคมยังไม่ได้แต่งนะครับขออภัยพูดผิด เปิดคมซะก่อนนะครับเปิดคร่าวๆนะครับ จะให้เหลือหนาประมาณสักมิลหรือมิลครึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปชุบนะครับ ถ้าให้เหลือบางกว่านั้นเวลาเรา จะเผาเพื่อที่ จะทำการชุบเนี่ยมันบางทีมันก็ ถ้ามันบางมากไปก็เสี่ยงกับการที่ว่า คมมันจะโค้งงอนะครับ ก็ต้องมายาก แต่งอีกนะครับต้องมาตีดัดอีกมันก็จะเป็นรอยค้อนแล้วเราก็จะแต่งคมได้แบบนานมากนะครับมันจะไม่ได้เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เหลืออยู่ประมาณมิลหรือมิลครึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยชุบแล้วเดี๋ยวก็มาแต่งคมนะครับ มันจะง่ายกว่านะครับเท่าที่ผมสังเกตนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ทำการเปิดคมนะครับ เปิดคมด้วยหินเจียนะครับหินเจียทีแรกนะครับเอาเอาเป็นใบเจียใบหนานะครับเจียปัด แต่งทำคมนะครับแล้วเดี๋ยว ผมก็ มาขัดทีหลังนะครับ ให้เหลือคมประมาณหนึ่งมิลนะครับ ขัดทีหลังด้วยไอ้เจ้ากระดาษทรายกลมหลังอ่อนนะครับ เป็นตัวนี้นะฮะ ผมใช้เบอร์หกสิบนะครับ ใช้เบอร์หกสิบกระดาษทรายกลมหลังอ่อนเบอร์หกสิบนะครับ แล้วก็ แกะลายใบไม้เนี่ยจำเป็นต้องใช้ใบเล็กนะครับเพราะว่าถ้าใบใหญ่ขึ้นมันจะกระโดดนะครับมันจะไม่นิ่งนะครับ ต้องใช้ใบที่แบบว่าใกล้จะหมดเนี่ยขนาดใบนี้นี่นะ ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่แต่ยังค่อนข้างจะไม่ค่อยจะนิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องใช้ใบ ที่ใกล้ๆจะหมดนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็การเปิดคมนะครับปาดลายเปิดคม นะ ก่อนการชุบนะครับ เพราะว่าถ้าชุบเสร็จแล้วเนี่ยจะมาทำเนี่ยมันก็ มันแข็งแล้วมันจะลำบากนะครับมันมันจะนานนะครับเสียเวลานานนะครับ เป็น แรมโบ้สี่นะครับ มีดแรมโบ้สี่ ยาวสิบสอง นิ้วนะครับ แรมโบ้สี่ยาวสิบสองนิ้ว ลายใบมะขามป้อมนะครับ คือผมทำคมให้ใกล้จะได้แล้วเดี๋ยวผมจะไปชุบแล้วทีนี้ก็จะมาแต่งคมทีหลังมันจะแต่งเสร็จเร็วกว่านะครับ ก็ดีกว่าเรา ไปชุบแล้ว มาทำทีหลังมันมันจะทำยากนะครับมันจะแข็งนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ ต้องขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ